ในที่อาจารย์วิเคราะห์นั้นเนี่ยข้อเรียกร้องมาจากเว็บไซต์ bilateral dot org นั้นอาจารย์อยากเรียกร้องรัฐบาลนะคะเนื่องจากเราจะมีหัวหน้าทีมเจรจาคนใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะมีหัวหน้าทีมเจรจาไทยสหรัฐคนใหม่นั้นเนี่ยควรที่จะยื่นเงื่อนไขในการแก้ไขข้อตกลงที่ท่านทูตนิดหัวหน้าทีมเจรจาคนเก่าได้พูดว่าเอ้ยที่ได้ตกลงกันไว้ว่าการเจรจาจะเป็นความลับนะคะเพราะว่าเมื่อมันเป็นความลับแล้วเราไม่สามารถวิเคราะห์และไม่สามารถที่จะ ประเมินผลกระทบได้เลยกับผลประโยชน์ของประชาชนตกลงเหล่านี้นั้นเนี่ยเป็นข้อตกลงที่ส่งผลกระทบกับ คนไทยทั้งประเทศนะคะทั้งเกษตรกรทั้งการทำมาหากิน การที่จะมีชีวิตอยู่การที่จะมียาใช้การที่จะมี ความสามารถในการเข้าไปรักษาหรือไม่นะคะ ขอหน้าต่อไปเลยเราจะเห็นว่าข้อเรียกร้องของสหรัฐในบทของสิทธิบัตรนั้นเนี่ยจะมีสองหมวดใหญ่ๆหมวดแรกเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องเกี่ยวกับสิทธิบัตรซึ่งมีสิบสองข้อส่วนใหญ่มีอยู่สองข้อมั้งที่ไม่เป็น ทริปพลัส นะคะ แล้วก็มีส่วนหลังคือส่วนของแถมที่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรเลยเป็นเรื่องของการผูกขาดข้อมูลทางยาและก็ทางไอ้ อะไรนะคะเคมีเกษตรนะคะตอนนี้เราลองมาวิเคราะห์ทีละข้อนะคะเราจะเห็นว่าจากสไลด์ที่สี่นั้นเนี่ยข้อเรียกร้องสิทธิบัตรข้อที่หนึ่ง ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามทริปข้อ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ในเรื่องของการยกเว้นว่าเอาละประเทศนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยกเว้นไม่ให้สิทธิบัตรกับสินค้าใดนะคะ ถ้าไม่กระทบต่ออะไรก็ตามแต่ว่าในทริปนั้นเนี่ยไม่มีคำว่า only แปลว่า ในการยกเว้นนั้นเนี่ยยกเว้นได้มากกว่านี้นะคะแต่ว่าสหรัฐเรียกร้องโดยใส่คำว่า only ว่า เราจะยกเว้นได้นะคะเฉพาะ การประดิษฐ์ดูสไลด์หน้าต่อไปในสไลด์ห้าประกอบจะเห็นชัดนะคะ ในหน้าต่อไปนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในกฎหมายสิทธิบัตรของไทยมาตราเก้าในมาตราเก้าของไทยนั้นเนี่ยเราบอกว่าสิ่งประดิษฐ์ต่อไปนี้ไม่ได้รับการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติแปลว่าเรายกเว้นไว้นะคะ เรามีห้าข้อแต่สหรัฐเขียนในข้อนี้ว่า only แล้วก็แปลความในนั้นนั้นเนี่ยก็แปลว่าเรายกเว้นได้ข้อห้าข้อเดียวก็คือการประดิษฐ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอะไรสัตว์ไอ้สวัสดิภาพของประชาชนเท่านั้นข้อหนึ่งถึงข้อสี่นั้นยกเว้นไม่ได้ ซึ่งจะสอดคล้องกับข้อเรียกร้องข้อต่อไปของสหรัฐ เราจะเห็นว่าข้อหนึ่งถึงข้อสี่มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งจุลชีพ ข้อสองกฎเกณฑ์ ข้อสามระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ เห็นไหมฮะ ข้อสี่วิธีการวินิจฉัยบำบัดและรักษาโรคมนุษย์และสัตว์หรือสัตว์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสหรัฐเขารอบคอบมาก เขาเรียกร้องนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าที่เดียวนะคะ เขาเรียกร้องในหลายข้อ ถ้าเราหลงไปข้อหนึ่งนะเราหลุดหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือข้อเรียกร้องข้อหนึ่ง พอเรามาดูข้อเรียกร้องข้อสองมันสอดคล้องกับข้อหนึ่งเลยเห็นไหมคะ ว่า เราจะต้อง ดูภาษาไทยคู่ไปเลยนะคะ สไลด์ต่อไปสไลด์ที่เจ็ด ผลของข้อสองนั้นคืออะไร ผลของข้อสองนั้นก็คือว่าเราจะต้องให้สิทธิบัตรในพืชและก็สัตว์ ในเรื่องของวิธีการวินิจฉัยโรค วิธีการรักษาและก็วิธีการผ่าตัด ในการรักษามนุษย์และสัตว์ รวมหมดเลยนะคะ สัตว์ก็เอาด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจากเมื่อกี้นี้ที่คุณ บรรทูลพูดนะคะ ในเรื่องของ ยู ปอฟ เก้าสิบเอ็ด ในบท ยู ปอฟ เก้าสิบเอ็ด บททั่วไป ขณะเดียวกันมาล็อกด้วยบทสิทธิบัตร เพราะฉะนั้นถ้าเราหลุดอันไหนอันหนึ่ง เช่นเราบอกว่าต่อรองแล้วล่ะไม่ต้องเข้า ยู ปอฟ เก้าสิบเอ็ด แต่เรามาเสียข้อนี้มันก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจรจาในเนื้อหานั้นดิฉันถึงได้บอกว่ามันต้องมองทั้งหมดและดูทั้งหมดและวิเคราะห์ไปควบคู่กัน เพราะฉะนั้นจากผลของข้อสองนี้เราจะเห็นว่านะคะยังมีข้างล่างอีกมี in addition อีกการใช้ใหม่ก็ต้องให้สิทธิบัตร นั่นก็คือครอบคลุมหมดเลยอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นผลของข้อสองเราเห็นชัด นะคะว่าเขาต้องการให้เรา คุ้มครองเรื่องของพืชและสัตว์ในระบบสิทธิบัตร แล้วมันจะส่งผลกระทบยังไง ระบบสิทธิบัตรนั้นเนี่ยคือระบบที่ได้ประโยชน์จากการต่อยอดความรู้ถูกไหมคะ โดยต้องมีความใหม่มีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นและการประยุกต์ใช้ในการอุตสาหกรรม ในขณะที่ประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพ มีพืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากระบบนี้ จากที่เมื่อกี้คุณบรรทูลพูดนะคะ เราจะเห็นชัดว่าเรามีการให้ผลตอบแทนต่อเจ้าของอะไรทั้งหลายให้อะไรไม่ได้ทั้งนั้น เพราะระบบสิทธิบัตรนั้นเนี่ยคือระบบที่เอาสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติไปดัดแปลงเล็กน้อย แล้วก็เป็นเจ้าของสิ่งนั้น และเจ้าเป็นเจ้าของทั้งตัวเลยนะคะ ก็คือทั้งพืชเลยไม่ใช่เฉพาะพันธุ์ด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าคำที่เขาใช้นั้นคือเขาใช้คำว่า plant นะคะ ไม่ใช่ plant variety ด้วยนะ คือทั้งตัวของมันเลย เพราะฉะนั้นคุณไปดัดแปลงทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น นั่นก็คือทั้งตัวของมัน นะคะ นอกจากนั้นพอเรามาวิเคราะห์ต่อในเรื่องของวิธีการวินิจฉัย วิธีการรักษา แล้วก็วิธีการผ่าตัด เราจะเห็นว่านั่นก็คือให้สิทธิผูกขาดอย่างครบถ้วนรอบด้าน มากมายยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราป่วยเราเข้าไปนะคะ ไป วินิจฉัย ในการวินิจฉัยโรคนั้นเนี่ยมันต้องใช้สารเคมีในการวิตรวจวินิจฉัยถูกไหมเราเจาะเลือดออกไปเขาก็ต้องใช้สารเคมีวิธีวินิจฉัยโดยเอาเอาไอสารเคมีนี้ผสมกันทำอะไรก็ตามนั้นเนี่ยคุณผูกขาดวิธีการนี้หนึ่งแล้วนะสองสารเคมีตัวสารเคมีเองก็ถูกผูกขาดด้วยระบบสิทธิบัตร เพื่อเราจะเห็นว่าเขาได้ประโยชน์มหาศาลซ้ำซ้อนนะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบตกอยู่กับใครตกตกอยู่กับพวกเราเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนั้นเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่วินิจฉัยพอวินิจฉัยเสร็จแล้วพอเอ่อวิธีการรักษา วิธีการรักษานั้นเนี่ยเราก็ต้องจ่ายไม่ใช่หมอจ่ายนะคะ อันนี้นั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นการเสี่ยงของผู้บริโภคต่ออันตรายของการใช้ยาอย่างชัดเจนในเรื่องของข้อแปด ในเรื่องของข้อแปดนี้นั้นเนี่ยเขาใช้ช่องโหว่ของประเทศกำลังพัฒนาและด้อยพัฒนา ในการที่บอกว่าถ้าในการออกเอกสารสิทธิบัตรเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องได้สิทธิบัตรจากประเทศอื่นมาก่อน นะคะเพราะฉะนั้นเขาให้ขยายอายุสิทธิบัตรชดเชยว่าถ้าในประเทศอื่นเขาล่าช้าเราก็ต้องไป ขยายอายุตามความล่าช้าเพราะคุณอยากไปขึ้นอยู่กับเขา นะคะซึ่งมันมันเป็นเรื่องของการที่พยายามเอาทุกช่องช่องไหนที่ประเทศคุณนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนายังอ่อนแอในเรื่องนั้นเขาก็โจมตีในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นจากที่ดิฉันเคยวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นเลยว่าเขารู้ดีหมดทุกช่องว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนและโจมตีจุดอ่อนของเราให้เราอ่อนแอลงจนกระทั่งเราง่อยเปี้ยเสียขาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ นะคะในข้อเก้า ในข้อเก้านั้นเนี่ยนะคะคือข้อเรียกร้องในเรื่องของ เอ่อการ ว่า ในเรื่องของเวลาเราจะพิจารณาความใหม่นะคะ ความใหม่ของคำขอรับสิทธิบัตรนั้นเนี่ยเราดูอะไรเราดูว่าข้อมูลนั้นต้องยังไม่ถูกเผยแพร่ถูกไหมคะไม่ว่าจะโดยผู้เจ้าของคำขอหรือใครก็ตามหรือว่าข้อมูลเนี้ยต้องไม่มีอยู่ในในในสาธารณะ แต่ประเด็นในข้อเก้าที่เขาเรียกร้องก็คือว่าถ้าในกรณีที่การเผยแพร่นั้นเนี่ยเป็นไปโดยเจ้าของคำขอไม่ถือว่าอันนั้นเป็นการเปิดเผย นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเขาเปลี่ยนหลักการการเผยแพร่ข้อมูลเลยนะคะว่าถ้าทำโดยผู้ขอไม่ถือว่าเป็นการเผยแพร่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมตินักวิชาการทำวิจัยและเผยแพร่แล้วเขาก็ไปซื้อตัวนักวิชาการได้บอกว่าเอออย่างนั้นเนี่ยมาทำมาจดสิทธิบัตรกับฉันเธอและเธอเป็นเจ้าของร่วมด้วยและเธอเผยแพร่เองไม่ถือว่าเผยแพร่เพราะฉะนั้นทุกข้อมูลในทางวิชาการต่อไปนี้นั้นเนี่ยถูก พันธนาการด้วยระบบสิทธิบัตรทั้งหมด เห็นไหมคะผลกระทบนั้นเนี่ยมัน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 มากมายอ่ะนะคะเอาข้อสิบ ในข้อสิบนั้นเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของ การที่บอกว่าให้ นะคะให้เจ้าของคำขอนั้นเนี่ยสามารถแก้ไขคำขอได้ นะคะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงมีโอกาสในการแก้ไขได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง แปลว่าอะไรหลังจากยื่นคำขอแปลว่าคุณยื่นไปก่อนแล้วก็วันดีคืนดีคุณอยากแก้อะไรคุณก็มาแก้แม้ว่าอันนั้นจะเป็นสาระสำคัญเป็นเนื้อหาเป็นเรื่องของของเอ่อการอ้างสิทธิ์เลยก็ตามคุณแก้ได้ เพราะคุณไปตกลงกับเขาในข้อนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรผลของมันคืออะไรมันเปิดโอกาสให้มีการจองการจดสิทธิบัตรนั่นก็คือฉันยังไม่ค้นพบอะไรหรอกวีแววเท่านั้นนะฉันก็ไปจองไว้ก่อน
ฮัลโหล
นะคะแล้วก็พออีกฉบับหนึ่งเราก็มาแก้อีกนิด่นึงเราก็ได้แล้วนะคะแล้วก็ทำไปหลายๆอันแล้วนอกจากนั้น
อยู สมาคมนักข่าวพี่ ได้เมื่อพี่เริ่มตั้งแต่สามโมงครึ่ง
มันไปควบกับการที่ไม่ให้มีการคัดค้านก่อนการออกสิทธิบัตรนึกออกไหมเพราะฉะนั้นพอสองมาตรการมาด้วยกันนั้นเรียบร้อยเลย
โหถึงบ่ายโมงนู่นน่ะ ก็อยู่กับติ๊กน่าจะกลับไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่
ทุกอย่างในอวกาศฉันมาจองไว้แล้วฉันก็เผยแพร่ก็ไม่เป็นไรไม่มีการคัดค้านคัดค้านไม่ได้จนกว่าออกมาก่อนแล้ว
เหลือไว้อะดีที่สุด
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดนะคะว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะทำให้มันสอดคล้องกัน
ก็ ไม่ต้องก็ได้พี่ อาหารกินแถวนี้
นะคะอ้าวข้อเรียกร้องข้อสิบเอ็ดชักยังไม่ถึงข้อของแถมที่หนักกว่าด้วยซ้ำนะคะก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะคะ
คือไม่ต้องหรอกพี่เพราะ คือที่นี่เขาก็จะเลี้ยงข้าวกลางวันด้วย
ข้อสิบเอ็ดนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของอะไร เรื่องของการทำให้การอ้างสิทธิ์นั้นเนี่ยนะคะข้ออ้างสิทธิ์ทั้งหลาย
ใช่ พี่พี่
นั้นเนี่ย
พี่ผ่านเข้ากระทรวงยัง
เอ่อเป็นข้ออ้างสิทธิ์ที่ เอ่อเป็นไม่ไม่จำเป็นต้องมีการทดลองก็ได้คุณจะอ้างสิทธิ์อะไรก็ได้ของสิ่งประดิษฐ์ทั้งทั้งที่เราบอกว่าสิทธิบัตรนั้นเนี่ยสิ่งที่เราใช้เครื่องมือสิทธิบัตรคืออะไรต้องการให้มีการประดิษฐ์สูงขึ้นมีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น
ไม่รู้อ่ะเบอร์เก้ามั้ง เบอร์ไม่รู้อะ ไม่รู้จำเลขไม่ได้
มีการวิจัยแต่คุณบอกว่าไม่ต้องจำเป็นต้องมีการทดลองหรอก
เบอร์ฝนนี่แหละเบอร์ตีนฝน ตีนฝนก็พอๆกับตีนพี่นะ
เพียงแต่รู้รู้ว่ามันเป็นของใหม่มีขั้นตอนการประดิษฐ์ก็พอแล้วซึ่งลักษณะแบบนี้คืออะไรก็คือทำให้มันมันอ่อนแอลงถูกไหมฮะทำให้มันมันง่ายขึ้น
ฝนยังใส่รองเท้าพี่ได้อ่ะ มันใช้พรุ่งนี้ใช่ป่ะ วันนี้วันที่แปดใช่ไหม
นั่นก็คือว่าเปิดโอกาสให้เกิดไอ้สิทธิบัตรต่อเนื่องหรือที่เรียกว่าเป็น
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้
evergreening patent ง่ายขึ้นด้วย
แต่ไม่รู้มันใช้ได้ป่ะ
เช่นนะคะสารเคมีรูปแบบของสารเคมีหรือว่าที่เราเรียกว่า polymorph ก็คือตั้งทิ้งไว้มันเปลี่ยนรูปทางฟิสิกส์เนี่ยมันเปลี่ยนรูปได
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้พี่ เดี๋ยวฝนโทรหามันเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวคุยกับมันด้วย
นะคะ เราก็เอาละเอามาจดสิทธิบัตรอีกอันหนึ่งได้หรือว่าในเรื่องของการผลึกผลึกของสารก็คือว่าถ้าคุณสังเคราะห์มันอย่างบริสุทธิ์แล้วตั้งทิ้งไว้มันก็เป็นผลึกหรือที่เราเรียกว่า crystal form ซึ่งในสิทธิบัตรของอินเดียนั้นไม่ยอมทั้งนั้นนะพวกนี้เขียนชัดเลยในกฎหมายสิทธิบัตรของอินเดียบอกว่าของอย่างเงี้ยเคลมไม่ได้นะคุณจะมาอ้างสิทธิ์แล้วก็เป็นเจ้าของสิทธิบัตรอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ ข้อสิบสอง ข้อสิบสองเช่นกัน เปลี่ยนแปลงหลักการของการประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรม เพราะว่าเพียงแต่ว่าให้มันเป็นงานที่มีความเจาะจง แล้วเชื่อว่ามันจะใช้งานได้ ไม่รู้ว่าใช้งานอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขอให้มันมี utility แล้วก็ไม่รู้ว่าไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ทางอุตสาหกรรมได้ ก็จดสิทธิบัตรได้ เห็นไหมคะ เอาละตอนนี้เรามาของแถมนะคะ ซึ่งของแถมนี้นั้นเนี่ยในสิ่งที่เขาเขียนเขาก็เขียนชัดเจนนะคะ เป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสินค้าควบคุม สินค้าควบคุมของเขาหมายถึงอะไร หมายถึงยาและก็สารเคมีทางการเกษตร เพราะฉะนั้นในข้อ หนึ่ง เอ ของเขาเขาขออะไร เขาขอการผูกขาดข้อมูลยานะคะ ในกรณียา แล้วก็ข้อมูลทางการเกษตร สินค้าใหม่ หรือว่าเคมีใหม่ทางการเกษตรอย่างน้อย ห้า ปี นับจากวันที่เราอนุมัติตำรับนั้นออกไป โดยข้อมูลนี้อ่านต่อในของ หนึ่ง เอ นั้นเนี่ยดูนะคะ หนึ่ง เอ นั้นเนี่ยคือข้อมูลที่ยื่นขอในประเทศไทย ถ้าเรายังคงจำได้ทริปมาตรา สามสิบเก้าจุดสาม นั้นเนี่ยบอกว่าข้อมูลนั้นต้องเป็นความลับถูกไหมคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับสารเคมีใหม่นะ แล้วมายื่นโดยที่ว่าอย.บอกว่าเขาเนี่ยต้องมายื่น เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาทะเบียนตำรับในความปลอดภัยอะไรก็ตามต้องมายื่นนั้นเนี่ยให้การคุ้มครอง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาให้การผูกขาดนะคะ ว่าเป็นสารเคมี A พอ หนึ่ง บี นั้นเนี่ยแม้ข้อมูลนั้นจะเป็นข้อมูลที่ยื่นในประเทศอื่น จะเห็นว่าในบรรทัดที่ สี่ ของ หนึ่ง บี เห็นไหมคะ A นั้นเหมือนกันเลย ยกเว้น หนึ่ง บี นั้นเนี่ยคือ in another territory แปลว่าข้อมูลนั้นแม้ยื่นในประเทศอื่นนั้นเนี่ยถ้าเขามาขึ้นทะเบียนตำรับในบ้านเรา เราก็ยังต้องผูกขาดข้อมูลนั้นให้เขาอีก ทั้งทั้งที่มันเปิดเผยถูกไหมคะ ไปยื่นแล้วมันก็ต้องเปิดเผย แล้วแม้แต่มายื่นในประเทศไทยนะคะ ในการที่อุตสาหกรรมยาจะใช้ข้อมูลนี้ก็ไม่ใช่เป็นข้อมูลความลับไม่ได้ของเขามาใช้อยู่แล้ว แต่เขาบังคับเลยว่าคุณขึ้นทะเบียนตำรับยาชื่อสามัญไม่ได้นะ เห็นไหมคะ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าแย่กว่าสิ่งที่เราคาด เราคาดว่าเอาแล้วเฉพาะข้อมูลที่อยู่ในบ้านเรา นี่ข้อมูลเมืองนอกเมืองนาที่ไหนยานี้ไปขึ้นทะเบียนที่ไหนก็ตามนานกี่ชาติกี่โกดก็ตามถ้ายานั้นไม่เคยมาในประเทศไทย เป็นยาใหม่ในประเทศไทยนั้นเนี่ย แล้วข้อมูลเขาก็รู้แล้วว่ายานี้รักษาโรคนี้ ยานี้มันก็ใช้มานานและปลอดภัย ห้าหก ปีมาแล้ว แต่มาบ้านเรานั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เขาผูกขาดตลาดอีกห้าปี เห็นไหมคะ เอาแล้วนะคะ ผลของ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี ชัดเจนนะคะ มีคำถามไหมคะ ของแถมนี้อาจารย์ไม่ให้เด็ดขาดนะคะ ของแถมนี้ให้แล้วนั้นเนี่ย เป็น เป็นสิ่งที่เราเองนั้นเนี่ยจะ จะอยู่ไม่ได้เลย อ้าวมา สอง เอ สอง บี แล้วในของ ของหนึ่งที่อาจารย์เน้นเฉพาะยานั้นเนี่ยสารเคมีทางการเกษตรเขาขอตั้งสิบปีนะคะเดี๋ยวสารเคมีเกษตรแย่กว่ายาอีกเยอะเอาละเดี๋ยวลองดูต่อใน สอง เอ และ สอง บี จะคล้ายกัน สอง เอ และ สอง บี นั้นเนี่ยก็คือ A นั้นเนี่ยคือข้อมูลในประเทศไทย B นั้นคือข้อมูลในต่างประเทศแต่อันนี้สำหรับตัวยาเก่า ยาใหม่ก็เอานะยาเก่าก็เอายาเก่าที่มีข้อมูลทางคลินิกใหม่ ขออีกสามปี เห็นไหมเอาทุกอย่างเลย แล้วทั้งข้อมูลในประเทศและต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดอะนะคะว่านี่คือนี่คือความโลภจริงๆที่อยากได้นะคะตอนนี้มาดูในเรื่องของ สอง ซี บ้าง สอง ซี นี้จะเกี่ยวข้องกับสารเคมีทางการเกษตร สอง ซี นั้นเนี่ย สอง ซี กับ สอง ดี นะคะเป็นเรื่องของสารเคมีทางการเกษตรที่เป็นตัวเก่าแต่มีการใช้ใหม่ นะคะเราจะเห็นว่ามันก็เอ่อเรียนแบบมาจากเมื่อกี้ สอง เอ กับ สอง บี เห็นไหมคะแต่อันนั้นยาอันนี้นั้นเนี่ย สอง ซี กับ สอง ดี นั้นเนี่ยเป็นสารเคมีทางการเกษตรซึ่งสารเคมีทางการเกษตรตัวเก่านะเคยมีใช้อยู่แล้วล่ะแต่ถ้ามีข้อบ่งใช้ใหม่เช่นเมื่อก่อนฆ่าหนอนตัวนี้ได้อีกหน่อยมาฆ่าหนอนได้อีกตัวหนึ่งคู่ดี หนักกว่าอีกนะคะ มูลนั้นไม่ว่าไทยหรือเทศด้วยเพราะว่ามันมี C และ D นะคะเอามาข้อสามของแถมข้อสามของแถมข้อสามนั้นเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าเขารู้ว่าสองระบบคนละระบบคือการผูกขาดข้อมูลกับการผูกขาดตลาดจากระบบสิทธิบัตรนั้นเป็นคนละระบบเขาเลยระบบบอกว่า ไม่ว่าการผูกขาดข้อข้อมูลหรือผูกขาดในเรื่องสิทธิบัตรนั้นเนี่ยถ้าอันไหนหมดก่อนนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งก็มีอายุต่อนะคืออันที่หมดสุดท้ายยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าอายุสิทธิบัตรมันหมดก่อนแต่ว่าผูกขาดตลาดจะอีกสามปีเพราะฉะนั้นคุณต้องต่อให้เขานะจากข้อมูลยานึกออกไหมคะหรือว่าถ้าข้อมูลยาคุณผูกขาดห้าปีมันหมดก่อนสิทธิบัตรสิทธิบัตรก็ต้องให้เขาต่อ นั่นเขาชัดเจนว่าเขารู้ว่ามันคนละระบบและเขาต้องการที่บอกว่าอันไหนทีหลังฉันเอาอันนั้นแหละนะคะ ของแถมข้อที่สี่ของแถมข้อที่สี่นั้นเนี่ยเป็นของแถมที่เขาบอกว่าให้อย.เป็นตำรวจสิทธิบัตรต้องตรวจดูด้วยนะว่า สิ่งที่ในขณะที่ขึ้นทะเบียนตำรับยานั้นเนี่ย ต้องไม่ละเมิดสิทธิบัตรเขาคือต้องดูว่าอันนั้นเนี่ยมีสิทธิบัตรหรือเปล่าคุณจะขึ้นทะเบียนตำรับยาที่ละเมิดสิทธิบัตรไม่ได้อันที่สองคุณจะต้องเมื่อถ้ามีคนมายื่นอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องแจ้งให้เจ้าของสิทธิบัตรรู้ด้วยว่ามีคนอื่นเขากำลังจะมายื่นจดทะเบียนตำรับยาแล้ว ประเด็นผลของมันคืออะไร ผลของมันคืออะไร ผลของมันก็คืออย.เป็นตำรวจสิทธิบัตรแล้วนั่นก็คือทั้งทั้งที่ตัวเองไม่เคยรู้เรื่องสิทธิบัตรเลยไม่รู้ว่าเขาจดกันยังไงเขาอยู่กระทรวงพาณิชย์ทำงานไปแต่ถ้าคุณมาขึ้นทะเบียนตำรับยาฉันจะต้องไปค้นคว้าข้อมูลว่าเอ๊ะคุณมีสิทธิบัตรหรือเปล่า แล้วก็ถ้าคนอื่นมาขึ้นทะเบียนนั้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้เวลาในการตรวจตรงนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเสียเวลาตรงนี้บริษัทยาจะมาขึ้นทะเบียนตำรับยาคุณก็บอกเฮ้ยดูก่อนเดี๋ยวฉันต้องไปเช็คก่อนว่ามันมีสิทธิบัตรหรือเปล่าเอาละเสียเวลานั้นแล้วนะทำให้ยา ชื่อสามัญราคาถูกนั้นออกตลาดช้าลงถูกไหมคะเพราะว่ามันต้องไปเสียเวลาไปตรวจไอ้ไอ้สถานะนั้นและถ้าสมมุติว่าอย.เกิดผิดพลาดขึ้นมา เกิดตรวจแล้วโอ๊ยไม่มีหรอกเอาออกทะเบียนให้ทะเบียนตำรับยาชื่อสามัญออกไป อย.จะเป็นจำเลยทันทีเพราะว่าคุณเนี่ยสัญญากับเขาว่าคุณจะดูแลถูกไหมคะแล้วคุณไปออกให้เขานี่แหละคือค่าโง่และมาจากภาษีเราทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะเราจะเห็นชัดของแถมทั้งหลายนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรเลยแต่ว่าเขาก็โยงมาผูกแล้วก็เอาการผูกขาดตลาดมาใช้นะคะตั้งแต่สามปีจนถึงสิบปีของยาและก็สารเคมีเกษตรแล้วก็มันก็ต่อเนื่องหลายอันด้วยมันอาจจะเป็น อันนี้ห้ามาสามมาอีกสามอะไรก็ตามเพราะว่า ไอ้ข้อมูลใหม่ทางคลินิกนั้นมันไปได้เรื่อยๆอีกนิดนึงมันก็ข้อมูลใหม่ทางคลินิกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นของแถมนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยและมันไม่ใช่เป็น agenda ของการเจรจาการเจรจาแม้ว่าจะยอมรับว่าโอเคจะคุยกันในเรื่องของสิทธิบัตรนะมี agenda นี้เอาสิทธิบัตรออกไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่แรกที่เราขอก็คือว่าในเรื่องสิทธิบัตรประเทศไทยมีแต่เสียผลประโยชน์เอาออกจากโต๊ะเจรจาเสียเขาบอกเอาออกไม่ได้เพราะเป็น agenda เป็นวาระอยู่แต่ว่าไอ้ของแถมเนี่ยมันไม่ใช่วาระเพราะมันเป็นของที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรเพราะฉะนั้นมันน่าจะเอาออกได้ นะคะถ้าสมมติว่าจะบอกว่ามันไปเกี่ยวข้องกับทริปข้อ สามสิบเก้าจุดสาม ก็เขียนเหมือนทริปข้อ สามสิบเก้าจุดสาม เข้าไปเลย ว่าเอาแล้วเราจะคุ้มครองข้อมูลยา นะคะเพราะฉะนั้นการคุ้มครองข้อมูลยาก็คือเก็บเป็นความลับไอสารเคมีใหม่คุณมายาใหม่มาฉันก็เก็บเป็นความลับให้คุณนะคะตามทริปข้อ สามสิบเก้าจุดสาม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอันนั้นเนี่ยคือของแถมที่ที่ที่มันนอกเหนือส่วนในเรื่องบทที่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรนั้นเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าส่วนใหญ่เกือบทุกข้อนั้นเป็น ทริป plus ก็คือเพิ่มมาตรฐานแน่นอนนะคะโดยมีการขยายขอบเขตของสินค้าที่จะให้สิทธิบัตรไม่ว่าพืชสัตว์และสิ่งมีชีวิตวิธีวินิจฉัยโรคการรักษาผู้ป่วยและการผ่าตัด ขยายอายุสิทธิบัตรเพื่อชดเชยอะไรก็ตามจะพูดยังไงก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ บทสรุปของการวิเคราะห์ แล้วถ้าพวกเราดูเข้าไปหรือว่ามีเวลาอ่านนะคะในรายละเอียดในเว็บไซต์เข้าไปอ่านดูได้ แล้วก็เราจะเห็นว่าในต่างประเทศเองเขาค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันนักวิชาการต่างประเทศเพราะเขาเห็นเว็บไซต์นี้แล้วเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมเนื้อหากับไทยเนี่ยมันถึงได้แย่ที่สุดเท่าที่มี เอฟ ที อาร์ ยู เอส กับประเทศทั้งหลายมานะคะ แล้วมันเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับชีวิตจริงๆนะและเกี่ยวกับสุขภาพตลอดเลยตั้งแต่วินิจฉัยรักษาผ่าตัดแล้วก็ยา แล้วก็นอกจากนั้นยังไงก็ตามต้องแก้กฎหมาย ในขณะที่รัฐบาลทักษิณพูดตลอดเวลาทำ FTA ไม่ต้องแก้กฎหมายเพราะเป็นการลดภาษีอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นอาจารย์ฝากจริงๆ จับตาดูให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนหุ้นชิน แก้กฎหมายก่อนหนึ่งวันแล้วก็แล้วก็เซ็นนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดถ้ามีคำถามเชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ยาเก่านั้นเนี่ยถ้ามี clinical information ก็คือข้อมูลอะไรก็ตามที่เป็น information นั้นเนี่ยก็ได้อีกสามปี เพราะฉะนั้นไอ้สามเนี่ยมันก็ขยายไปได้ถูกไหมเพราะมันเป็นยาเก่าแล้วมันก็มา แล้วในขณะเดียวกันไอ้ยาใหม่ที่กำลังจะหมดสิทธิบัตรสิทธิบัตรอะไรที่เป็น evergreening patent มันก็ได้อีก เพราะฉะนั้นนี่นี่มันเป็นลูปจริงๆของการผูกขาดตลอด แล้วก็ประเด็นที่สำคัญที่อาจารย์ยังไม่ได้พูดก็คือว่าลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยนั่นก็คือการฆ่าอุตสาหกรรมในประเทศ เพราะอุตสาหกรรมในประเทศนั้นเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมยาชื่อสามัญมันจะเกิดไม่ได้ แล้วก็อุตสาหกรรมยาชื่อสามัญมันจะมาจากไหน ก็มาจากบรรษัทยาข้ามชาตินั่นแหละเขาก็จะตั้งอีกอุตสาหกรรมหนึ่งของเขาคู่ขนาน เพราะฉะนั้นราคายามันจะไม่ต่างกันมากนะคะ เราจะเห็นชัดว่าในอเมริกาเองนะขณะนี้เองบรรษัทข้ามชาติของเขาเองทำทั้งยาที่เป็นยาต้นตำรับ แล้วพอมันกำลังจะหมดสิทธิบัตรหรือว่ากำลังจะใช้ไม่ได้หรืออะไรก็ตาม เขาก็จะมีบริษัท generic หรือว่าบริษัทสามัญของเขาแหละผลิต แต่ราคามันจะไม่ต่างกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือการทำลายอุตสาหกรรมในประเทศ ก็จะบอกว่าต่อไปนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าตลาดยาชื่อสามัญไม่มีมี แต่ว่าเป็นการนำเข้าทั้งหมด คือนำเข้าเข้าทั้งยาชื่อสามัญและนำเข้าทั้งยาต้นต้นตำรับ นั่นก็คือเราพึ่งพิงตัวเองไม่ได้เลย อุตสาหกรรมเราล่มสลายแน่นอน ถ้าเรายอมอย่างนี้นะคะ
ถ้าถ้าเรายอมนั่นคือการยอมที่จะจำตลอดชีวิตใช่ไหมคะ
มันจะเกี่ยวกับสมุนไพรตรงที่ว่าถ้าเรายอมให้พืชและสัตว์ เพราะฉะนั้นเขาก็เอาสมุนไพรเราไปแล้วก็ไปสกัดแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงไอ้จีนนิดหน่อย แล้วก็อาจจะไปไปสร้างไปปลูกใหม่เป็นต้นใหม่อะไรของเขาเขาก็ครอบคลุมทั้งต้นของเขานั่นน่ะได้นึกออกไหมคะเพราะระบบสิทธิบัตรคือระบบที่ได้มีการต่อยอด